กราบนมัสการหลวงพ่อธรรมชโย กระผม พระมหาถาวร ปภัสสโร เจ้าวัดวัดร่องกอก ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง กระผม มีความปลาบปลื้มยินดี และกราบ นมัสการหลวงพ่อที่มีเมตตา ที่ นำคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อ ได้มา ถวายกฐิน เพราะว่าวัด ของกระผมนั้น ได้ ทำการบูรณะก่อสร้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ถ้าศาลาปฏิบัติธรรมของวัดร่องกอกเสร็จแล้วนั้น คาดว่า จะรองรับ ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมได้นั้น ครั้งละ หนึ่งพัน คน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในการก่อสร้าง สถานปฏิบัติธรรมนั้น ต้องใช้ทุนสูง ดังนั้นกระผมพระมหาถาวร ปภัสสโรในฐานะเจ้าวาด ก็มีความ ปลาบปลื้ม ที่ว่าปีนี้ ได้กฐินของหลวงพ่อ มา ช่วยสมทบในการก่อสร้าง เพื่อจะให้สำเร็จลุล่วง วัดร่องกอก ในพรรษานี้ก่อนที่จะเข้าพรรษา มีพระ จำพรรษาอยู่ สี่รูป ก็ได้ไปปรึกษา กับศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางโดยพระอาจารย์ชาญจิต ที่เป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่ ก็มีเมตตา ให้พระที่ฝึกแล้วอบรมแล้ว มาจำพรรษาที่วัดร่องกอก เพิ่มอีกเป็นหนึ่งรูป รู้สึก ดีใจ ที่ได้พระที่มีคุณภาพ ในการผ่าน การอบรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางมา
อาตมา พระสมหมายยานุตโม เป็นพระที่บวชจากโครงการของศูนย์ปฏิบัติธรรม จังหวัดลำปาง บรรพชาอุปสมบทเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการฝึกอบรม ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง จนจบหลักสูตร พระอาจารย์ชาญจิต ให้ความเมตตามาจำพรรษาอยู่ที่วัดร่องกอก หมู่เจ็ดตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ถ้าพูดถึงความมหัศจรรย์ใจและเกิดมานี่ อาตมาก็หกสิบกว่าแล้วก็ยังไม่เคยเห็นที่ว่า สามหมื่น วัด ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องจริงก็ รู้สึกว่าปลาบปลื้มดีใจมากๆเลยครับว่ามีโครงการที่ใหญ่ๆระดับโลก ที่ยังไม่เคยเห็นเลยเกิดมาในชีวิตนี้ ก็มาได้เห็นว่ามีจริงๆแล้วก็วัดร่องกอกที่อาตมาจำพรรษานี้ก็อยู่ร่วมในโครงการนั้น ด้วยที่จะมีการทอดกฐิน ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขออนุโมทนาบุญกับ หลวงพ่อและกับพระอาจารย์ทีมงานทุกท่าน ที่ให้ความเมตตากับทางวัดร่องกอกวัดเล็กๆของเรานะครับ